คุณเคยประสบปัญหาการตั้งหน้ากระดาษพิมพ์งานวิจัย สารนิพนธ์ วิทยานิพนธ์ โดยมีข้อกำหนดว่า เฉพาะหน้าแรกของทุกบทให้ข้อความห่างจากขอบกระดาษด้านบน สอง นิ้ว ส่วนหน้าถัดไป ระยะห่างระหว่างขอบกระดาษด้านบน จนถึงข้อความห่าง หนึ่งจุดห้า นิ้ว ใช่หรือไม่ ถ้าใช่รับชมคลิปนี้ จะสอนวิธีการตั้งค่าหน้ากระดาษโดยไม่ง้อการใส่ตัวแบ่งส่วนแบบหน้าถัดไป สวัสดีครับ Mister Word Expert โดยณัฐศิระ วันนี้ผมสาธิตการตั้งค่าหน้ากระดาษเฉพาะหน้าแรกของทุกๆบทให้มีระยะห่างระหว่างขอบเขตข้อความจนถึงขอบกระดาษด้านบน สอง นิ้ว ด้วยระยะห่าง หนึ่งจุดห้า นิ้ว โดยที่คุณไม่ต้องง้อ section break แบบ next page หรือที่เรียกว่าตัวแบ่งส่วนในหน้าถัดไป ก่อนอื่นผมจะสาธิตวิธีตั้งค่าหน้ากระดาษเฉพาะหน้าแรกของทุกบทให้แตกต่างด้วยการแทรกตัวแบ่งส่วน พร้อมแสดงผลเสียที่เกิดขึ้นกับการแสดงเลขกำกับในหน้าบทกับหน้าถัดไป ก่อนขึ้นบทใหม่ ผมได้แทรกตัวแบ่งส่วนแบบหน้าถัดไปเรียบร้อยแล้ว ต่อไปผมจะแทรกตัวแบ่งส่วนหน้าถัดไปที่จุดสุดท้ายของหน้ากระดาษหน้าแรก ขั้นแรกวางเคอร์เซอร์ที่จุดดังกล่าว จากนั้นใช้คำสั่ง layout แล้วก็ break ตามด้วย next page ก่อนหนึ่งครั้งนะครับ จากนั้นมาที่ปุ่ม Page Setup ที่อยู่ในกลุ่ม Page Setup นะคลิกหนึ่งที ส่วนที่ Top ตั้งเป็น ห้าจุดศูนย์แปด นะครับ ตอบโอเคนะครับ คุณจะพบว่าย่อหน้าสุดท้ายในหน้าแรกของบทถูกปัดขึ้นหน้าใหม่ ปัญหาที่สองที่พบจากการตั้งค่าหน้ากระดาษแบบนี้คือ ต้องยกเลิกการเชื่อมโยงข้อกำหนดการใส่เลขหน้าของหน้าที่สองให้แตกต่างจากหน้าแรกของบท ซึ่งมีขั้นตอนการปฏิบัติดังนี้คือ ขั้นที่หนึ่ง ไปที่หน้าสองของแต่ละบท ขั้นที่สอง ดับเบิลคลิกที่หัวกระดาษหรือท้ายกระดาษที่ต้องการใส่เลขหน้า ขั้นที่สาม นำเครื่องหมายถูกหน้า Difference First Page ออก ขั้นที่สี่ นำเครื่องหมายถูกหน้า Link to Previous ออก ขั้นที่ห้า กำหนดตำแหน่งวางเลขหน้าด้วยการกดแป้นลัด Ctrl E เพื่อจัดกลาง หรือกด Ctrl R เพื่อจัดขวา ขั้นที่หก คลิกปุ่ม Page Number ขั้นที่เจ็ด เลือก Current Position ขั้นที่แปด ใส่เลขเป็น Pen Number ขั้นสุดท้ายกดแป้น Escape จากขั้นตอนดังกล่าวข้างต้น มีความซับซ้อนในการปฏิบัติ เสี่ยงต่อการกระทำผิดขั้นตอน ผมมีวิธีการที่ดีกว่า เรามาดูกันครับว่าทำอย่างไร ผมใช้วิธีการขยายระยะห่างระหว่างย่อหน้าแทน ก่อนอื่นคุณจะต้องทราบโดยวัดระยะห่างระหว่างย่อหน้า และการคำนวณเพื่อแปลงค่า หน่วยวัดความสูงของย่อหน้า เราจะใช้หน่วยเป็น point โดยอ้างอิงขนาดของแบบอักษรเป็นสำคัญ โดย เจ็ดสิบสอง point มีค่าเท่ากับ หนึ่ง นิ้ว และในขณะเดียวกันเราทราบว่า หนึ่ง นิ้วมีค่ากับ สองจุดห้าสี่ เซนติเมตร ข้อกำหนดความสูงจากขอบกระดาษด้านบนถึงขอบเขตข้อความเฉพาะหน้าแรกกำหนดไว้ที่ สอง นิ้ว แต่ระยะขอบกระดาษที่ตั้งไว้แล้วคือ หนึ่งจุดห้า นิ้ว ซึ่งมีค่าเท่ากับ สามจุดแปดหนึ่ง เซนติเมตร ดังนั้นเราต้องคำนวณหาส่วนต่างของระยะขอบกระดาษบนที่สถาบันกำหนดกับระยะขอบกระดาษที่เราตั้งไว้ที่แท้จริงก่อน ซึ่งมีค่าเท่ากับ สอง ลบ หนึ่งจุดห้า มีเท่ากับ ศูนย์จุดห้า นิ้ว แล้วนำ ศูนย์จุดห้า นิ้วไปคูณด้วย เจ็ดสิบสอง point ซึ่งมีค่ากับ สามสิบหก point นำค่า สามสิบหก point นี้ไปใส่ในช่อง spacing before ของ paragraph dialog box เราจะมาเริ่มแก้ไขข้อกำหนดดังกล่าวครับ กลับไปที่ไฟล์เอกสาร Microsoft Word ครับ ในย่อหน้าแรกของทุกบทเป็นชื่อบทต้องใช้สไตล์ Heading หนึ่ง จัดรูปแบบ ดังนั้นจะแก้ไขข้อกำหนดของสไตล์ดังกล่าวที่ระยะห่างย่อหน้า เพื่อให้ได้ระยะห่างระหว่างย่อหน้าขอบกระดาษบนกับขอบเขตข้อความ ที่ตรงกับข้อกำหนดทางสถาบันกำหนดไว้ เราจะเริ่มแก้ไขครับ มาคลิกแท็บ Home แล้วคลิกขวาที่ตัว Style Heading นะครับ เลือก Modify เพื่อเรียก Dialog Modify Style จากนั้นมาที่ปุ่ม Format แล้วก็มาที่ Paragraph คุณเซตที่ Before เท่ากับ สามสิบหก point นะครับ ก็ตอบโอเค ก็เสร็จแล้วนะครับ หลังเสร็จสิ้นการปรับแต่งระยะห่างระหว่างย่อหน้าของ Style Heading หนึ่ง เราจะพบว่าย่อหน้าแรกของทุกบท เว้นห่างจากขอบกระดาษบนลงมา สอง นิ้ว เราสามารถตรวจสอบได้จากการเข้าถึงชื่อบทผ่าน Navigation โดยใช้คำสั่ง View Navigation Pane แล้วก็มาดูบทที่สองนะครับ เห็นไหมครับมันปรับมาเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับสถานศึกษาที่ใช้การตั้งค่าหน้ากระดาษเฉพาะหน้าแรกให้ขอบบนของกระดาษห่างจากขอบเขตข้อความ สอง นิ้ว มีรายชื่อดังต่อไปนี้ หลังรับชมคลิปวิดีโอนี้จบแล้ว ขอความกรุณาคลิกปุ่มไลค์ที่ แฟนเพจ Mister Word Expert ขอความกรุณาสมัครสมาชิกกลุ่มปิดใน Facebook ชื่อถามตอบปัญหาการใช้ Microsoft Word เพื่อ อัปโหลดไฟล์ปัญหาที่คุณประสบไว้ในกลุ่มได้ หากคุณคิดว่าคลิปวิดีโอนี้เป็นประโยชน์เพื่อนของคุณ กรุณาแชร์ไปที่ Facebook ของคุณ รวมถึง Threads Twitter กรุณากดปุ่ม Subscribe กดปุ่มกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนว่ามีคลิปวิดีโอใหม่ ขอบคุณที่ติดตามชมและสวัสดีครับ